สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แบมบี้เดอะสตาร์ 9ค่ะ
เชอรีนเดอะสตาร์ 9ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวัด <laughs> ที่สุดของพวกเรา
ที่สุดของพวกเรา
อย่างพี่แบมนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าชอบสะบัดผมมาตั้งแต่รอบออดิชั่นละ
อ้าวมาแล้ว
<laughs> ผมยาวเท่าไหร่ หน่อยวัดหน่อยขอวัด
เมตร
56
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เธอสะบัดอยู่บนหัว มาชลีน
คนนี้ค่ะ
ว่ามา
หุ่นดี ขายาว นะขอวัดขาหน่อย
อ่ะ
เชอรีนนะคะเต้นเก่ง หุ่นดีเท้าไฟลองวัดขาหน่อยดีกว่านะคะยาวแค่ไหนมา
90 90 90.5
90.5 90.5ค่ะ
90.5
นี
ขายาวมากอ่ะ
่ แน่
ค่ะสำหรับพี่แบมบี้นะคะ ความยาวของเส้นผมนะคะ ก็ประมาณ 56 เซนติเมตรค่ะ
ของเชอรีนนะคะขายาวนะคะ 90.5 เซนติเมตรค่ะ
5 ค่ะ ก็นี่คือที่สุดของพวกเราสองคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ